สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับสาวภูไทหัวเจอติดดินเด้อจ้า มื้อนี้สาวภูไทสิพามาเบิ่งฟาร์มจิ้งหรีดหางยายน็อตเด้อจ้า อยู่บ้านดงเหนือเด้อจ้า บ้านดงเหนือ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ พามาเบิ่งฟาร์มจิ้งหรีด ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าฟาร์มจิ้งหรีดเลี้ยงแบบเลอ เลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยาก ไป สาวภูไทมาฮอดแล้วเด้อจ้า ฟาร์มจิ้งหรีด อันนี้ฟาร์มจิ้งหรีดหางยายน็อตเด้อจ้า อยู่บ้านเหล่าบ้านเหนือนี่จ้า ตำบลเหล่าใหญ่ อันนี้ฟาร์มจิ้งหรีด อันบ่อนี้น่ะ อันอายุจักมื้อก่อจ้า อันนี้น่ะ โอ้ 20 มื้อ ยายน็อตว่า 20 มื้อเด้อจ้านี่ อันนี้บ่อนี้ อันพี่น้องสังเกตบ่จ้าว่าเพิ่นติดอันขอบอันนี้ไว้ เอ็ดเผอติดขอบอันนี้ไว้น่ะ เฮาอันย้านจิ้งหรีดมันไต่ออก มันไต่ขึ้นมา มันกะมื่นเด้อจ้า อันขอบๆ อันนี้นะพี่น้อง สวัสดีครับ โบนัส นี่เด้อจ้า นี่กะบ่อนี้ บ่อนี้กะสิ 20 มื้อคือเดียวนี่แหละจ้า อันนี้เนี่ย บ่อนี้ก็คือเดียวเนาะ เฮาเอาเพนเลอเกอนี่จ้า เบอร์มันแก้ว นี่พี่น้อง เลี้ยงง่ายกินง่ายเด้อจ้า กับเสริมด้วยหัวอาหาร นี่ก็เอาเบอร์มันแก้วเฮอมัน แล้วก็เฮาก็เอาน้ำเสิร์ฟอยู่บ่ เสิร์ฟบ่จ้า น้ำมีได้เสิร์ฟ โอ้ น้ำมีได้เสิร์ฟเด้อพี่น้อง สีดออมมันก็ได้กินพอดามพอดีเด้อพี่น้อง อันนี้บ่ ตัวนี้บ่ฮอดเดือนนะ ฮอดแล้วบ่ โอ้ บ่อนี้เด้อจ้า นี่พี่น้อง โอ้ย นี่ คักกะเท้านี่ เบิ่งแน่ โอ้ย นั่นๆๆ เต้นออกมาแล้วพี่น้อง จิ้งหรีดทั้งหมด เพื่อสนเจอก็ติดต่อได้เด้อจ้า เดี๋ยวสาวภูไทยังสิขึ้นเบอร์เฮอเด้อจ้า เพื่อจะสั่งซื้อจิ้งหรีดนี่ เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์อีกเทื่อนึง อยู่บ้านดงเหนือนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ โอ้ จิ้งหรีดออกมาหลายกะเท้า เลี้ยงง่ายเด้อจ้า โอ้ นั่นๆๆๆ โอ้ พี่น้อง โอ้ย พืชเศรษฐกิจตัวใหม่เด้นี่นะ แบบว่าพืชเศรษฐกิจพันนะ สาวภูไทก็เว้าผิดพี่น้องเอ้ย มันเป็นแมงเศรษฐกิจ อุ้ย สาวภูไทก็ มันมีครบดอกครับ มันครบบ่ มีครบเนาะ โคกินบ่ โบนัสกินบ่ครับ โคกินเนาะ โคกินบ่ โบนัสโคกินบ่ อุ้ย บ่าวภูไทเด้นี่กะ อันนี้กะบ่าวภูไทน้อยเด้อครับ อันนี้กะบ่าวภูไทน้อย กะมาเบิ่งจิ้งหรีด เบิ่งนี่ เฮากะสีดน้ำเฮอเด้อจ้ะ นี่แบบนี้สีดน้ำเฮอ มันกะสิกินตามขอบนี้แล้วเนาะ ยามมันไหลลงไปเนาะจ้ะ
กินแบบน้ำค้าง
เออ กินแบบน้ำค้างเด้อพี่น้อง เลี้ยงง่ายนี่ จักเดือนจ้านี่จั่งเฮาสามารถหายได้นี่ หรือว่าเดือนหนึ่งก็หายได้แล้วบ่ 45 วันพี่น้องจ้ะ 45 วันก็สามารถขายได้ นั่น คักอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เพื่อสนเจอก็ติดต่อมาเด้อจ้า เดี๋ยวสาวผู้ไทยังสิขึ้นเบอร์เฮอ อันนี้กับเพิ่นกะเฮากะเอ็ดกะมีได้เอ็ดหลายกะดอ เอาแบบครอบครัวเอ็ดเอาพอได้เด้อจ้ะ โหอาหาร เปิงโหอาหารบ่นี่จ้ะ กินหลายบ่ กินหลายบ่ โอ้ ต่อเทื่อนะบ่ ที่อันเฮาหายนะ อ๋อ จ้ะ ระวังเด้อครับ เดี๋ยวมันแย่อันนี้เด้ อันนี้เด้อพี่น้อง พี่น้อง จิ้งหรีดนะ 4 มื้อเด้อจ้า มันจั่งลอกคราบเทื่อหนึ่ง ลอกคราบจักเทื่อก็จะทั้งหมดนะ แปดเทื่อ ปีมันก็สิแก่ มันก็สิแก่เต็มทีเนาะ นี่เด้อจ้ะ ยามซ่อมเฮาอันพ่อทอดพ่ออันโคนี่กะไข่ได้นี่จ้ะ หลายแต่ได้พี่น้อง เฮาก็ต้องเอามุ้ง เวลาเฮาอันนั้นเฮาก็เอามุ้งครอบไว้เด้อจ้ะ อย่าเฮออาหาร อย่าเฮอน้ำ แล้วก็เฮาก็เอามุ้งครอบไว้ แล้วก็มัดไว้ เฮาก็กันสัตว์อันอื่นมากินมันเด้อจ้ะ กันตกเกะ ตกเกะแล้วมากิน หรือว่าอันอื่นแมงอันสัตว์ชนิดอื่นแล้วมากิน เฮาก็ต้องเอามุ้งครอบไว้ แล้วก็มัดปะมันไว้เด้อจ้ะ ก่อน โอ้ย ตายแซวๆ อยู่จ้ะ โอ้ยนะ หลายคักเด้อจ้ะ เพื่อสนเจอก็ติดต่อได้เด้อจ้ะ จ้า พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า หากพี่น้องถืกเจอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวผู้ไทยเนี่ยเด้อจ้า บาย สวัสดีค่ะ